โดยน้องกาขอขอบใจเนาะก่อนอื่นหมดก็ต้องขอขอบใจเบิดทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของเอื้อยเพิ่นแล้วก็เห็นชาวไทยเนาะอยากช่วยเหลือชาวไทยทั้งเรื่องสายตาเนาะบางคนก็อยากช่วยทางด้านการศึกษาเนาะ
โดย
และเฮาไปอันลมกันเบื้องหลังกับเอื้อยเพิ่นเอาเนาะเรื่องนี้เนาะ
โดย โดยโดย
และชาวไทยหันอยากขอความช่วยช่วยเหลือจากพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่เพิ่นมีความเมตตาชาวไทย อยากอยากช่วยให้อยากให้ทุกคนนั้นช่วยชาวไทยแน่เนาะเรื่องสายตาเพราะว่าชาวไทยหันบ่ฮู้โรงหมอไปเนาะแล้วก็ก็เลยมาปรึกษาเอื้อยเพิ่นเรื่องแบบนี้เนาะ
โดย โดย
คันคันว่าไผอันใจบุญหรือว่ามีจิตใจเมตตาอยากช่วยเหลือชาวไทยก็ชาวไทยก็ขอความกรุณานำหลายๆเนาะทุกคนแล้วก็ขอบใจล่วงหน้านำเด้อ
โดยเนาะขอบใจทุกทุกคนฝากคน ฝากเป็นกำลังใจสาวไทยน้ำพ่อเพราะว่าเฮาก็ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสอบสกึมใจสว่างคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สกึมใจสว่างก็ดีใจหลายพี่น้องมาสิมาแจ้งข่าวดีน้องไทยแล้วก็ เอฟ ซี ขอบใจ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ความฮักความเมตตาน้องไทยเนาะที่สาวกึมไปถ่ายคลิปเมื่อวานนี่ที่เพิ่นเปิดใจเนาะแต่เพิ่นก็มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเนาะสายตาเพิ่นที่เพิ่นเคยเฮ็ดงานแหละมันอ่ามีผลข้างเคียง เฮ็ดให้ตาเพิ่นนั้น ผิดปกติพี่น้องแต่เดี๋ยวสกึมสิพาไปถามน้องไทยอีกทีหนึ่งรายละเอียด และก็แจ้งข่าวดีเพิ่นที่เฮาจะพาเพิ่นไปรักษาไปกวดเนาะไปกวดก่อนอยู่มุกดาหารแล้วก็ คะแนนว่ารักษาได้หรือจังใดก็แจ้งให้ แจ้งให้ เอฟ ซี ฟังอีกทีหนึ่งแล้วก็มี เอฟ ซี ที่คอไลน์คอเฟซเข้ามาสกึมก็ทยอยให้เด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆเด้ออย่าใจร้อนใจเย็นให้ทุกคนพี่น้องบ่ต้องห่วงเดี๋ยวสิเอา ไอ ดี ไลน์ให้ทุกคนนั่นแหละและก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่อ่าซอยเหลือน้องมาก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ กับครอบครัวเพิ่นนำพร้อมที่เพิ่นซอยเขามาขอให้เพิ่นอ่า ร่ำรวยกว่าเก่าเนาะเพราะว่าเขาซอยคนเกี่ยวกับรักษาดวงตาพี่น้องซอยคนเกี่ยวกับให้ตาเห็นหุ่งเนี่ยคือได้ได้บุญหลายเด้อพี่น้อง ก็คือมันจะเฮาให้แสงสว่างคนอื่นเนาะเฮาก็สิมีบุญกุศลยิ่งๆขึ้นไปพี่น้องเอ้ยตามความเชื่อเนาะโอเคเดี๋ยวสิพาไปหาน้องไทยแต่เช้าแต่ดึกมื้อนี้ แจ้ง สบายดีน้องไทย
สบายดี
โดยว่าโดยไปได้ได้เมื่อคืนนี่นอนรับฝันดีอยู่บ่น้อง ฮะ
นอนหลับฝันบ่ดีปานใด
เอาคือว่าจังสั้น คือว่าจังสั้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นว่าอ๋อตื่นเต้นเนาะบ่ฮู้สิได้รับข่าวดีอิหยังเนาะ
โดยผู้สิ
พบ
รุ่นรุ่นว่า เอฟ ซี อันสิ สิมีหลายปานใดเนาะพอไปเบิ่งอันช่องของเอื้อยเพิ่นไปเบิ่งคลิปเจ้าของเนาะก็มี
อื ม
เอฟ ซี หลายๆท่านนะเพิ่นคอมเมนต์ให้คำแนะนำสาวไทยหลายอันเลย
โดย คอมเมนต์หยังเนาะสาวไทย
คอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็เว้าเกี่ยวกับเรื่องตา
อ๋อ
สลายแล้วก็แนะนำน้องว่าอันสายตาของน้องนี่สามารถปัวได้
โดย
โดย
อ๋อ
สามารถปัวได้หรือว่าไปลอกตาเป็นตาอันตากระจกบอกเขาเอิ้นหยังประมาณนี้
ตาต้อกระจก
โดย
โอ้น้องไทยก็เข้าไปเบิ่งคอมเมนต์อยู่เนาะ
โดย
อ๋อแบบว่าบางคนก็ว่าถ้าเกิดบ่รักษานี่มันจะเฮ็ดให้มันบอดเนาะแม่นบ่
โดย
เอื้อยก็ได้
บางบางคนนั่นบอกสาวไทยว่าหิบข้าวไปหักษาว่ะ
อืม
ยามมันเป็นลายกว่านี้
อืม ก็คือแบบว่าเนาะคนเฮากะ ตาเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องถ้าเกิดว่าตาเฮาบ่เห็นแล้วมันก็เฮ็ดให้อวัยวะส่วนต่างๆมันไปยากมายากเนาะน้องไทยเนาะ
โดย
ซุมื้อนี้เป็นได้กว่าตาน้องไทย
น้องรู้สึกมัวตาแต่ว่าถ้าสมมุติว่ากระทบกับแสงแรงหรือว่าแสงแดดจ้ามันก็จะเจ็บเนาะ
อืม
โดย แต่ถ้า
ตอน ตอนแรกๆก็คือว่าเฮาไปเฮ็ดงานโรงงานแม่นบ่
แม่นแม่นน้องไปเฮ็ดงานโรงงานแล้วก็เริ่มมีอาการ เริ่มมีอาการหนักขึ้นกว่าเก่าน้องก็เลยอั่นออกจากเวียกลาออกจากเวียก
อ๋อแต่ก่อนหน้านี้เฮาบ่ได้เป็นบ่
ก่อนหน้านี้บ่น้องก็เป็นเป็นมาตั้งแต่น้องอายุสิบเจ็ดปีแล้ว
อ๋อ
จะมีจุดน้อยๆเป็นเม็ดน้อยๆดอกต้องแนมคักๆน่ะจึงเห็น แต่ว่าก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนอันมันเหลืองเข้าตอนนี้เลยเหลืองแฮง
อื
โดย
ม พอกึ่มก็เห็นคอมเมนต์มาก็น่าเป็นห่วงเพิ่นเนาะพี่น้องแบบว่าบางคนก็ว่าว่าเอ้ยอันแล้วว่าอันต้องฟ้ารักษาถ้าบ่รักษาย้านตาบอด พอโดนไปมันก็สิมีผลข้างเคียงหลายขึ้นอย่างประมาณเนี้ยนะ ก็ตกใจอยู่ก็อยู่หมอตาบ้านเฮาเคยไปแหละ
โดย โรงหมอตาบ่น้องบ่เคยไปเคยไปแต่โรงหมอธรรมดาโดย
บ้านเฮาเด้ มันจะมีสายตาโดยตรง ที่ว่าเขาไปลอกไปไปไปรักษาโดยตรงก็มีเป็นสิมีหมอเชี่ยวชาญทางต่างประเทศมารักษาเด้
น้องบ่ฮู้ว่าโรงหมออยู่อยู่เซโนเฮาก็มีว่าโรงหมอตาซะบ่
บ่บ่แม่น บ่มีอยู่สวรรค์ของเมืองสะหวันนะเขต
โอ้ต้องสมัน
แม่น เพราะว่าอยู่หันจะเป็นเกี่ยวกับเสกโดยตาโดยตรงถ้าเกิดว่าเพิ่นรักษาบ่ได้หรือเฮาสิไปหันบ่เนาะเพราะว่าถ้าเกิดรักษาบ่ได้เฮาจึงไปไทยเพราะค่าใช้จ่ายมันก็สิประหยัดถ้าเฮาใช้อยู่นี่แต่เพิ่นก็เก่งเด้
อ๋อ โดย โดย
พอส่วนแล้วก็มีแต่เชี่ยวชาญจบมาต่างประเทศเด้ พอเซากึมผ้าพอถาน้องไอเดียไปรักษาอยู่หันก็เซาเห็นหูแล้วเดี๋ยวนี้
โดย
ไปเซเลนใหม่แต่คันอยู่นี่รักษาบ่ได้นี่เฮาจังพาไปเบิ่งไทยนะเพื่อว่า save ค่าใช้จ่ายเนาะ
โดย
ถ้าเกิดว่าเออที่นี่มันรักษาบ่ได้เฮาไปรักษาอยู่ไทยเฮาก็ต้องไปไทยแหละ แต่ว่าก็อยากขอความช่วยเหลือเนาะอันจาก เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่เบิ่งคลิปอยู่กะ คะแนนว่าขอความเมตตาอยากช่วยเหลือน้องไทยให้น้องไทยได้เห็นหูหรือว่ารักษาดวงตากะขอเชิญเด้อเฮาจะเป็นสะพานบุญเพราะว่าเซากึมกะได้งบมาแล้วสิพาน้องไปกวดเนาะแต่กะย่านมันบ่พอเนาะพี่น้องเพราะว่า ค่าใช้จ่ายเฮาก็มีค่าเดินทางแน่ค่ากินค่าอยู่มันก็สิเบิดหลายเนาะเฮาไปไทยน้องไทยเนาะ
โดย
และกะเนาะเขาขึ้นให้น้องไทยขอความช่วยเหลือเองค่ะเกิดว่าอยากให้ผู้ใหญ่ที่เบิ่งอยู่อ่ะ
โดยน้องกาขอขอบใจเนาะก่อนอื่นหมดก็ต้องขอขอบใจเบิดทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของเอื้อยเพิ่นแล้วก็เห็นสาวไทยเนาะอยากช่วยเหลือสาวไทยทั้งเรื่องสายตาเนาะบางคนก็อยากช่วยทางด้านการศึกษาเนาะ
โดย
และเฮาไปอันลมกันเบื้องหลังกับเอื้อยเพิ่นเอาเนาะเรื่องนี้เนาะและสาวไทยหันอยากขอความช่วยช่วยเหลือจากพี่น้องเนาะ
โดย โดยโดย
เอฟ ซี ที่เพิ่นมีความเมตตาสาวไทยอยากอยากช่วยให้อยากให้ทุกคนนั้นช่วยสาวไทยนี่เนาะเรื่องสายตาเพราะว่าสาวไทยหันบ่ฮู้โรงหมอไปเนาะแล้วก็ก็เลยมาปรึกษาเอื้อยเพิ่นเรื่องแบบนี้เนาะ
โดย โดย
คันคันว่าไผอันใจบุญหรือว่ามีจิตใจเมตตาอยากช่วยเหลือสาวไทยก็สาวไทยก็ขอความกรุณานำหลายๆเนาะทุกคนแล้วก็ขอบใจล่วงหน้านำเด้อ
โดยเนาะขอบใจทุกทุกคนฝากคุณฝากเป็นกำลังใจสาวไทยนำพ่อเพราะว่าเฮาก็ถ้าเกิดว่านี้ต้องได้ยินคนคอมเมนต์ว่าต้องได้ลอกได้
เนาะ
แม่นคอมเมนต์ว่าได้ลอกก็ก็
ย้าน <laughs> ย้านเจ็บ
ก็บ่เจ็บน้องไทยน้อยหนึ่งแม่นเห็นเห็นอันซอกกึมพาอันภาษาน้องไอเดียไปเฮ็ดนะแป๊บเดียวหนึ่งเด้ครึ่งชั่วโมงก็แล้วแม่นแล้วก็ตาเรานี่สิแบบว่าบ่บ่บ่เห็นหุ่งมาหลายปีเป็นสิบปีแหละแล้วก็เป็นแบบโดนไปมันสิเป็นจุดขาวๆคือเจ้านี่แหละขาวๆมันสิบังในตาเฮาบ่เห็นหุ่งเลยบัด
เอ่อ
แต่แรกก็เป็นคือเจ้านี่แหละแล้วหลังจากนั้นก็เราก็ไปผ่าตัดไปผ่าผ่าตัดแล้วก็เราก็ดีผ่าตัดปุ๊บไปเห็นหุ่งเลยเด้
อ๋อ
แจ้งเลยบัดนี้แจ้งเลยแล้วก็เซาคัดเซาหยังหาตอนแต่ว่าหลังผ่าตัดก็เฮาได้ใส่แว่นตาเดือนหนึงแล้วก็คลำพวกอ่าบ่ให้ถือควันบ่ให้กินของมักของดองของแสลงหยังสินะแล้วก็คลำเบื้องต้นแล้วก็มันก็ค่อยดีขึ้นถ้าเฮาบ่รักษานี่คือบอดเลยเด้เฮ็ดบ่สองผัวเมียตาบอดน่ะก็รักษาบ่ได้แล้วมีเอื้อยหักอยู่ทางอเมริกาเสียเสากึมพาไปผ่าตัดกะ
โดย โดย
บ่อนเอื้อยเอื้อยเว้านี่แหละเพิ่นเพิ่นเคยปวดแล้วหมอว่าถ้าถ้ามาแต่น้อยๆหักเซาอยู่เพิ่นว่าอันนี้เฮาป้าไว้อายุสาม สี่สิบแล้วมันรักษาบ่ได้มันมันเสื่อมมันคือมันบอดแหละเอาคืนบ่ได้
อืมสะสมกันเลยเนาะ
แม่นมันมันบอดสนิทคือมันมืดไปเลยบัดนี้ก็เลยแบบแต่อีต้นเพิ่นอยู่เพิ่นก็แถมยังถือผ้าอีกเด้
โอ้ยสะทยาน
แม่นคือแบบจักมื้อก่อนสิพาน้องไทยไปช่วยเหลือบริจาคเพิ่นเนาะเพราะว่าอันเพิ่นช่วยเหลืออ่าให้เอาข้าวเอาเอาข้าวเอาเสื้อผ้าเอาหยังไปมอบเพิ่นนะบางทีชวนเจ้าไปอ่าไปไปช่วยเหลือเราเฮาก็ช่วยเหลือช่วยช่วยเหลือช่วยแบ่งปันทำบุญกับผู้อื่นเพื่อว่าเฮาก็สิได้มีบารมีหรือว่าบุญมันก็สิกลับมาหาเฮาหลายกว่าเก่าเนาะและก็แสงสว่างก็สิกลับมาหาน้องไทยพร้อมเอาซอกกึมก็เป็นห่วงเนาะเพิ่นก็อายุยังน้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยเอาซอกกึมเห็นหลายคนแล้วที่มีอ่าอ่าสายตาแบบนี้แหละคือเจ้านี่แหละและการที่เฮามาถ่ายเนี่ยพี่น้องก็บ่ได้แม่นแต่ว่าจะเออเฮาอยากหาคู่หรือได้ผัวมันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องคือว่า
<laughs> โดย โดย เปิดใจกับเปิดทุกอย่างเนาะ
แม่นเปิดอยู่เรื่องเปิดก็คือว่าเออเรื่องหาคู่ก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะน้องไทยเนาะน้องไทยมีผู้บ่าวแชทมาหาอยู่บ่ทันเนี่ยหลังจากที่ให้เบอร์ไป
เออ เมื่อคืนนี่บ่เมื่อคืนนี่มีสาวไทยตกใจสาวไทยลมลมผู้บ่าวบ่เป็น
โดย มาเนาะคือว่าลบบ่เป็น
สาวไทยบ่ฮู้สิลมแนวใดเนาะเพราะว่าอันมีแต่หนุ่มหนุ่มไทยเนาะหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เสร็จมา
อื ม
อันส่วนหลายเพิ่นก็เสร็จมาอันกับแบบกระปุกกระพับนั่นอยากได้เป็นผู้สาวนั่นนั่นนั่นนี่สาวไทยก็เลยบอกเพิ่นไปว่าแค่ขอศึกศึกษาเบิ่งใจกันเอานะสาวไทยก็ยังตกใจอยู่บ่เคย
อื ม อื ม โดย
บ่เคยมีคนแชทมาหาสาวไทยหลายปานนี้
อ๋อ ขนาดซอกกึ่มไฮไลท์ไปเถื่อบางคนก็เขาก็ว่าอันไลน์มันบ่เห็นไหน
โดย
มันบ่ขึ้นมันบ่เด้งเขากึ่มกับว่าซอกกึ่มกับว่าบ่ฮู้พอซอกกึ่มก็เอาตามสไทยบอกเนาะแล้วก็คือจะมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ว่าเอ้ยว่า อันโอ้ยระวังนะไปเอาอันสาวลาวไปแต่งงานไปไปมีแฟนลาวเดี๋ยวโดนจับนู่นนี่นั่นอันนี้ก็ฝากบอกถึง เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่มองในแง่ลบว่าก่อนเฮาสิเข้ามาประเทศเขาสมมุติว่าเฮาล้มกันแล้วคุยกันแล้วเออโอเคตกลงกันเนาะเฮาสิมาเฮาก็ต้องถามเออมีกฎหมายบ้านเมืองเขาจังได๋นี่เฮาบ่เฮาสิมาโลดมันก็ผิดเพิ่นเนาะ
โดยแม่น แม่น
คือจังเขาบอกเออถามพ่อบ้านพ่อบ้านว่าเออเพิ่นสิมาสู่ขอมาแต่งเด้อเพิ่นก็ต้องขอขอแบบอนุญาตจากพ่อบ้านนั่นนี่นะเฮาก็มาบ่เฮาสิหนได้หนมาเนาะ
แม่น
เห็นเห็นข่าวลงเฟซคือแบบบางเทื่ออ่าบาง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 เพจกับบริบางดีกับประเทศเฮาแล้วก็เฮ็ดให้แบบอยากให้คนอื่นมองลบๆแล้วก็โพสต์ลงว่าจับนั่นนั่นนี่มันบ่แม่นเด้อ เอฟ ซี อันที่กำลังเบิ่งอยู่สกึมอยากแนะนำแบบมันบ่ได้ให้แห้งปานนั้นประเทศเฮากับบางคนเขาก็อยากใส่ร้ายป้ายสีเฮาอยากให้คนเว้าว่าประเทศเฮาบ่ดีเนาะชาวไทยเนาะ
โดย
เห็นลงใน อ่าเพจบางเพจนะเขากึมเห็นแล้วก็เขาก็เอามาเว้าวิพากษ์วิจารณ์เด้เป็นกระแสนะมันก็แบบบ่บ่บ่โอเคประเทศสกุลว่า แล้วก็ดีใจกับชาวไทยเนาะที่มีผู้ใหญ่ให้เงินมาแล้วจำนวนหนึ่งแล้วสิพาเพิ่นไปศึกษาแต่คันมีผู้ใหญ่ใจดีภาคส่วนใดอยากช่วยเหลือน้องไทยก็ยินดีเนาะแล้วก็มีเมื่อวานนี่ผู้ว่าแคนาดาแชทมาบ่ได้แชทหาจะบอก
แชทเพิ่นเพิ่นได้โทรมาแล้วสาวไทยบอกว่าสาวไทยตอนนั้นสาวไทยยังเฮ็ดเวียกอยู่แล้วก็เพิ่นโทรมากะทันหันแล้วสาวไทยบ่ได้รับสาวไทยบอกว่ามื้อนี้ยังบ่ทันสะดวกลมมื้อหน้าลมได้บ่แล้วก็แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปเลย
อื ม คนหัวละล้านนั่นบ่ที่เคยเว้านั่นบ่
<laughs> โดย
เพิ่นเครียดเพิ่นน้อยใจถามเอ้าบ่บ่ว่าบ่ลงภาษาลาวแหละโอ้ยอย่าพาน้อยใจได้เองเสียแล้วเสียน้องเพิ่นเฮ็ดเวียกนั่นบ่
โดย
คือจังเพิ่นเว้าน้อยๆว่าเพิ่นแบบ แบบว่าอ่าเพิ่นอยู่ทางอยู่อยู่ทางแคลิฟอร์เนียแหละเพิ่นคือจังเพิ่นแบบอาการน้อยๆแบบว่าสาวไทยบ่นำหยังนั้นหรือว่าว่าเว้ายากอย่างเนี้ยจะฝากบอกเพิ่นเนี่ยอ่ะเจ้าเนี่ยอ่ะอย่าเพิ่นน้อยใจอ่ะฝากถึงเพิ่นเนี่ยอ่ะ
อ๋อ เนาะสาวไทยก็อยากฝากถึงเนาะคนที่อ่าเว้ารวมเลยเบิดทุกคนแหละกันอยากลมกับสาวไทยก็ต้องเข้าใจว่าสาวไทยกับคนอัน
อืม
มีเวียกมีงานแน่หั้นแหละสาวไทยก็อยากใช้เวลาส่วนใดส่วนหนึ่งเพื่อเฮ็ดเวียกและบางทีมี เอฟ ซี หลายคนหรือว่าบางคนอยากโทรหามากะทันหันนู่นนั่นนี่เนาะสาวไทยก็ได้แจ้งไปได้บอกเพิ่นไปว่าสาวไทยตอนนี้สาวไทยยังเฮ็ดเวียกเด้อยังคานั่นเด้อยังคานี่เด้อมื้อหน้าลมได้บ่แบบซี้หั้นนะอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเออเฮาก็มีเวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่หั้นนะหลายอย่าง
อืม อ๋อ จะว่างตอนจักโมงซะไร
สลายบ่น้องว่างนี่ประมาณกลางเว้นเพราะว่าประมาณต้นเที่ยง โดยน้องไปเลี้ยงไปเลี้ยงงัวแล้วน้องกลับมาพักผ่อนกินข้าวกับพ่อกับอันกับแม่กับน้อง
อืม เวลาอื่นเฮ็ดหยังซะเนาะ
เวลาอื่นบ่
โดย
สลายนี่น้องตัดช่วงนี้ค่ะมันเป็นยามบุญสาวไทยก็ได้ไปตัดใบตองตัดใบตองมาพับๆไว้
เฮ็ดหยังเนาะ
เอาไปเฮ็ดข้าวต้ม
ข้าวต้มเตรียมสิขายบ่
แม่นเอาแล้วก็เอาไปให้แม่อยู่นาเตรียมเฮ็ดข้าวต้มผัดอีจัง เอา
เตรียมขายหรือเตรียมลงวัดซะไร
ส่วนหลายก็ ขายนำแล้วก็ลงวัดนำแต่ว่า
อ๋อ
เออเอาไว้กินนำหั้นแหละ
อืมก็เลยแบบบ่ค่อยว่าง
โดย โดย กลางคืนมานี่คือน้องบอกหั้นแหละเพราะว่าน้องอะน้องบ่อยากหลิ้นโทรศัพท์หลายปานใดน้องเจ็บตากลางคืนโดยและน้องก็เลยว่างแต่ตอนเที่ยงส่วนหลายน้องอยากให้ลมตอนเที่ยงเอา
โอ้เจ็บตาบ่อ๋อ อื ม โดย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 แม่นได้พี่น้องขนาดสาวกึ่มตื่นมานี่เวลาสาวกึ่มจับโทรศัพท์คือกันสาวกึ่มยังแสงแบบสาดสายตาเลยมันแบบว่าบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเป็นคนแบบตาบ่ดีเนี่ยน้องมีปัญหาสายตาเนี่ยก็เป็นตาอีต้นพี่น้องเอ้ยจากที่มีปัญหาสายตาจากการเฮ็ดเวียกหรือว่าอายุหรือว่าเป็นงับสุขภาพเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็บ่อันนี้ปานใดแต่ว่าอย่างอื่นน้องไทยก็บ่ได้เป็นเนาะบ่ได้มีปัญหา
โดย โดย โดยบ่เป็นหยัง
อ๋อ
ปกติดี
เออคันไปก็สิได้กวดแต่สายตาเนาะค่ะ
โดย
ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ความฮักความเมตตาชาวไทยเนาะถึงเพิ่นสิบ่จักกับชาวไทยบ่จักกับชาวกึ่มบ่จักกับบ่าวโตบี้ก็ยังแบบมีจิตใจแบบอ่ามีใจบุญบุญกุศลที่อยากแบ่งปันสายอ่าแสงสว่างที่น้องไทยที่กำลังเจ็บแบบว่าจะมืดนะคะถ้าเกิดบ่รักษาก็อย่ามันมืดบอดเลยพี่น้องแต่เพิ่นก็ยังมีความฮักความเมตตาให้เฮาได้อ่าได้ไปต่อเนาะเห็นแสงสว่างอยู่ทางข้างหน้าเนาะชาวไทยเนาะ
โดย
คือแบบเงินหมื่นไผสิมาให้เฮาแม่นบ่
แม่น
ขนาดพ่อแม่เฮาก็ยังเพิ่นก็ยังเงินหมื่นยังหายากแล้วแม่นบ่เนาะ
เฮาเฮ็ดเวียกอยู่ลาวหั้นจักปีจั่งสิได้หมื่นหนึ่งเนาะ
แม่นบ่อืมยังว่าเลยถือว่าบุญน้องไทยเนี่ยยังว่าบุญหลายอีหลีเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่ฮักให้ความฮักความเมตตาเพิ่นจังได๋ก็อย่าเนาะเรื่องของความฮักก็บ่ได้ว่าปิดกั้นน้องไทยก็คุยได้ถ้าเกิดว่ามีผู้ฮักผู้มักถึกมกถึกใจผู้ลางคนก็ว่าเออค่าดองคือสิแพงนะนี่เรื่องเรื่องค่าดองนี่น้องไทยสมมุติว่า
เออ โดย เอาเรื่องค่าดองบ่
แม่น
เอาเรื่องค่าดองก็อันนี้ต้องถามแม่สาวไทยแล้วแหละเนาะเพราะว่าสาวไทยก็เออบางคน
อืม
เอฟ ซี นี่เว้าเฮ็ดสาวไทยเห็นในคอมเมนต์ของเอื้อยเนาะ
อืม
มี เอฟ ซี ว่าว่าเอ้าเด็กน้อยลาวนี่เป็นหยังคือมักเว้าว่าตัวเองเป็นเด็กทั้งๆที่อายุสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าปีหรือว่ายี่สิบปีแล้วนะแต่ความหมายของเฮาก็คือเฮาเป็นคนอายุน้อยกว่าคนผู้ใหญ่เนาะแล้วก็
อืม แม่น แม่นแม่นแม่น
ก็เลยเว้าแบบซี้เนาะ
อืม
และเรื่องค่าดองนี่อยากให้คนน่ะปรึกคันว่ามีไผฮักไผแพงก็เว้าเรื่องค่าดองแท้ๆนะเอาจริงเอาจังก็อยากให้ลมกับทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเนาะสาวไทยก็ยังเป็นแบบยังยังส่ำนี้นะยังบ่มีประสบการณ์ชีวิตสาวไทยก็เลยยังบ่อยากเว้าเรื่องนี้ปานใดเนาะ
อืม อืมจ้ะคือ
ให้ปรึกษาผู้ใหญ่เอา
การร่วมกันศึกษาดูใจกันไปเนาะ
โดย
คนเฮามันต้องใช้เวลาไปเครื่องพิสูจน์เนาะน้องไทยเนาะ
แม่น
บ่แม่นแบบมามักแล้วโอ้แบบคือจังสิแบบเร่งรัดเฮาเฮาก็ต้องเบิ่งกันไปนานๆเนาะ
แม่น
หรือว่ามันเป็นไปได้บ่น้องไทยว่าเออคนไทยคนลาวบ่มีมื้อสิได้เป็นแฟนกันแต่งงานกันเป็นไปบ่ได้น้องไทยคิดว่าจังได๋แต่คอมเมนต์นี่นะ
อ๋อมีอันเออสาวไทยก็เห็นได้คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าเห็นหนุ่มไทยไปจีบคนลาวนี่หลายแต่ส่วนหลายหันชาวลาวก็บ่ได้เอาหนุ่มไทยดอกเอาคนลาวคือกันเนาะ
แม่น แม่น
เออสาวไทยก็อยากบอกว่าก็มีอ้ายเพิ่นคือสิบ่ได้ติดตามในช่อง YouTube ของเอื้อยอีกผู้หนึ่งที่เพิ่นเอาผู้บ่าวไทยเนาะเพิ่นก็มีอันสามีเป็นคนไทยเนาะกำลังสิแต่งงานกันก็มีหลายคนอยู่นะพี่น้อง
แม่น แม่น หลายคู่อะไรหมู่หมู่เสากึ่มก็มี
เออ แม่นมี
จนลูกสองคนเลยเนี่ย
แม่น
เพียงอยากบอกผู้บ่าวทั้งหลายคนว่าเพียงแต่ว่าเจ้ากับเขามีความหักความจริงใจซึ่งกันและกันนี่มันมันมันเป็นไปบ่ได้ดอกที่สิว่าบ่ได้กันน่ะนะมันได้แน่นอนถ้าเฮาเฮาหักเต็มร้อยแล้วก็บ่
แม่น
บ่มีบ่หวั่นต่ออุปสรรคอิหยังที่จะเกิดขึ้นมันก็บ่ได้ลำบาก
แม่น
ขนาดคนอยู่ฝรั่งอยู่อเมริกาก็ยังบินมาหากันเนาะน้องไทย
แม่น
แต่แต่ความหักนี่มันมันบ่มีอุปบ่มีคำว่าอุปสรรคดอกแล้วก็ความรักไม่มีพรมแดนคือเขาเว้ากันแม่นบ่เนาะ
อืม มันขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่ายเนาะ
แม่น
ทั้งสองฝ่ายเขาสิร่วมกันแบบใดเขาสิเข้าใจกันส่ำใดเนาะอันนี้มันขึ้นอยู่กับสองคนความหักเป็นเรื่องของคนสองคนพี่น้องแล้วก็เรื่องงานดงงานดองอีสังก็เป็นทางสองฝ่ายทั้งครอบครัวว่าเขาสิยอมรับกันได้หรือบ่เนาะ
อืม แม่นแม่นแม่นโอเคเซากึมกะขอมกขอบใจน้องไทยที่เสียสละเวลาให้เซากึมเนาะแล้วก็เซากึมกะอ่าแชร์บอตบีอ่ามามอบเงินให้เพิ่นต่อแล้วก็เซากึมมีเวียกไปแหน่กลับมาแล้วก็สิพาเพิ่นไปหาหมอเนาะพี่เนาะก็ฝากพ่อพี่น้อง
โดย
เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเซากึมกับน้องไทยแน่อนาคตอาจจะมีหยังแปดอาจจะพาน้องไทยไปหาผู้บ่าวไทยเกิดหรือจะกระพูดหรอกอาจจะแบบโอ้เห็นมันมันดูโตนั่นนี่ก็บอกบ่ได้เด้เจอแบบเจอคนจริงใจพร้อมแต่งพร้อมหยังอะนะกับบ่อนาคตเนาะก็ให้น้องไทยโชคดีแล้วกันเฮากะอยากให้หนุ่มๆเนาะใส่สติในการคอมเมนต์หรือการเว้าทุกอย่างมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียมันบ่ได้มีข้อลบทั้งหมดดอกพี่น้องเอ้ย โอเคคลิปนี้เซากึมกับสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนแล้วก็น้องไทยเนาะ
โดย
สบายดีเด้อน้องไทยสบายดี
สบายดี